รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids
Smart Kids เด็กไฮเทค
เด็กไฮเทค ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทคนะครับ รายการนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นคนทำงานเป็นเด็กวัยรุ่น รวมไปถึงเด็กตัวเล็กๆ น้อยๆ แบบ 2 คนนี้ด้วยนะฮะเพราะรายการของเราเนี่ยมีสาระความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ หรือว่าเรื่องของเทคโนโลยี ยังมีเรื่องของการระวังภัยบนโลกไซเบอร์ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านเลยนะครับ เนื้อหาของรายการเราเนี่ยก็เข้มข้นทุกสัปดาห์เลยนะครับ สัปดาห์นี้ก็เช่นกันนะฮะเรานำเสนอเรื่องสนุกๆทั้งนั้นเลย เอาช่วงแรกของรายการก่อนชื่อช่วงอะไรครับ
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
ครับผมวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ
กล้องโทรทัศน์อวกาศ
โอ้โห นี่นะส่องขึ้นมาบนท้องฟ้างี้เลยนะครับ แล้วก็สร้างความรู้สร้าง วิทยาการใหม่
ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเรื่องอวกาศ
ๆ มากยิ่งขึ้น ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันครับว่ามีกล้องโทรทัศน์อวกาศตัวไหนบ้างที่มีคุณประโยชน์ต่อมนุษย์มากๆนะครับ
เจ๋ง
ช่วงที่ 2 ของรายการครับ
ทันโลกทันเทคครับ
ครับผมวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรดีครับ
AI ยุคใหม่ครับ
โอ้โห แสดงว่าซีรีส์ AI ยุคใหม่เนี่ยของน้องพีทเนี่ยยังไม่จบใช่ไหมครับ
AI ยังไม่จบ ครับ
อันนี้ตอนที่เท่าไหร่แล้วครับ
7ครับ
ตอนที่ 7 แล้วจะจบตอนไหนครับ
ครับ
เห็นบอกว่ายืดออกมา
ตอนที่9ครับ
อ๋อ จะมีอีก 2 ตอนหลังจากตอนนี้ไป
ครับ ครับ
โอ้ น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของระวังภัยไซเบอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเตือนกันว่าทุกๆเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญวันหยุด วันที่เป็นเทศกาลทั้งหลายแหล่นะครับเหล่ามิจฉาชีพก็จะกระตุ้นการหลอกลวงมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังในช่วงวันที่เป็นเทศกาลมากๆเข้าไว้ งั้นช่วงนี้เราไปเข้าช่วงแรกของรายการกันเลย
บาย
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับ สนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามาคุยเรื่องกล้องโทรทัศน์อวกาศครับ
ครับผมน้องๆหลายคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่เคยออกไปนอกโลก ไม่เคยเดินทางไปดาวดวงนั้นดวงนี้ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงได้รู้ว่าดาวพฤหัสมีคุณสมบัติอะไร ดาวเนปจูนเป็นดาวก๊าซแล้วห่อหุ้มด้วยน้ำแข็งอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงรู้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะกล้องโทรทัศน์อวกาศ
ใช่เพราะเรามีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่เราสามารถส่องออกไป ได้ไกลมากๆส่องไปจนเห็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลได้ ซึ่งกล้องโทรทัศน์อวกาศเนี่ยถูกพัฒนามาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัยตั้งแต่สมัยกาลิเลโอนะนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญคนหนึ่งของโลกพัฒนากล้องขึ้นมาเองนะทำเลนส์ขยายด้วยตัวเองกาลิเลโอเนี่ยได้ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างมากนะเขาค้นพบว่าดาวเสาร์อ่ะ มีหูเหมือนมิกกี้เมาส์ แล้วเขามาเข้าใจทีหลังว่าไอ้สิ่งที่มันเหมือนหูของดาวเสาร์อ่ะ
คือวงแหวน
มันคือวงแหวนของดาวเสาร์นั่นเอง เป็นไง
<laughs> มีหูเหมือนมิกกี้เมาส์
น่าทึ่งมากเลยนะในปี 1990 นะครับจึงมีความคิดริเริ่มอ๋อไม่ใช่ต้องนับย้อนไปเขาใช้เวลาสร้าง 20 ปีประมาณปี 1970 นับย้อนกลับไปมีความคิดริเริ่มที่จะสร้างกล้องโทรทัศน์อวกาศให้ไปอยู่นอกโลก จึงเกิดโครงการกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลขึ้นฮับเบิลนี่ชื่อคุ้นๆไหม
ก็คือ ฮับเบิล
ชื่อคุ้นๆไหม
คล้ายๆนักวิทยาศาสตร์
เป็นนักวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ท่านหนึ่งที่ศึกษาเรื่องการโคจรของดาวระบบดาวต่างๆที่อยู่นอกเหนือจากระบบสุริยะเรานั่นก็คือคุณเอ็ดวินฮับเบิลนั่นเองใช้เวลาสร้างถึง20 ปี นานมากเพราะอะไรรู้ไหม
ยังไม่ถึง
หลังจากปี 1969 อ่ะพอสหรัฐอเมริกาไปลงดวงจันทร์ได้อ่ะโครงการอพอลโล 11 อ่ะหลังจากนั้นก็โดนตัดงบเลย
อ้าวทำไม
อ่ะเพราะว่าแข่งขันกับรัสเซียไงตอนนั้นแข่งขันกับรัสเซียแล้วก็แบบว่าเฮ้ย เราต้องไปถึงดวงจันทร์ก่อนให้ได้พอไปถึงปุ๊บชนะแล้วไง
อ๋อ
ชนะปุ๊บก็ตัดงบเลย
โอ้
แล้วพอจะสร้างกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างฮับเบิลนะครับต้องใช้เวลาสร้างถึง20 ปีเพราะว่าใช้เงินทุนมหาศาลแล้วก็ มีต้นทุนในการสร้างน้อยมากแต่สุดท้ายก็สามารถสร้างได้สำเร็จนะครับแล้วก็ขนส่งด้วยยานอวกาศขึ้นไป ไปสู่ชั้นวงโคจรของโลกได้ในเดือนเมษายนปี 1990
โอ้ตอนนั้นพี่แพทยังไม่เกิดเลย
90 เป๊ะๆเลย
พีทแพทยังไม่เกิดเลยพ่อยังเป็นเด็กๆอยู่เลยครับ
2000 พี่อยากเห็น
ฮะ
พี่อยากเกิดตอนนั้นพอดีเป๊ะเลยพี่อยากเห็น
โอ้โห คนที่เกิดตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครได้เห็นฮับเบิลเพราะว่าเขาใส่จรวดไปแล้วยิงขึ้นไปแล้วก็ไปปล่อยบนอวกาศไม่มีใครเคยเห็นมันก็เป็นคล้ายๆดาวเทียมนะดาวฮับเบิลเนี่ยก็เป็นคล้ายๆดาวเทียมแล้วก็มีกระจกสะท้อนแผ่นใหญ่ๆนะเอาไว้สะท้อนแสงจากดาวแล้วก็ยิงกลับเข้ามาเซ็นเซอร์รับภาพ
อ๋อ ใช่
ขึ้นไปทีแรกเดือนเมษายนปี 1990 เปิดกล้องฮับเบิลได้ถ่ายภาพแรกมาเบลอ
เบลอหมดเลย
เบลอเลยเบลอเหมือนคนสายตาสั้นมองแล้วแบบเห็นไม่ชัดอ่ะนักวิทยาศาสตร์ก็งงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วกล้องมันอยู่บนอวกาศแล้วด้วยนะไม่รู้จะซ่อมยังไงอ่ะ
ไปซ่อมไม่ได้แล้ว
ซ่อมได้แต่ว่าลำบากก็มานั่งคำนวณหาสาเหตุกันค้นพบว่ากะระยะของเลนส์เนี่ยผิดครับ
อ้าว
ทำระยะของเลนส์ระยะห่างของเลนส์ผิดทำให้ภาพที่ได้ไม่ชัด อีก3 ปีต่อมาต้องส่งจรวดอีกลำหนึ่งขึ้น
ขึ้นไปซ่อมแว่น
ไปวิธีการซ่อมกล้องฮับเบิลทำยังไงรู้ไหมครับ ถ้าเรามองเห็นถ้าเรามองเห็นไม่ชัดเราต้องทำยังไงครับ
ไป ดันกระจก ใส่แว่น
ใส่แว่น
อ๋อเติมกระจกเข้าไปเพิ่ม
ใช่เอากระจกอีกชิ้นหนึ่งเข้าไปเป็นกำลังขยาย
แล้วก็
เข้าไปวางข้างหน้าแว่นเดิมเพื่อให้เหมือนกล้องฮับเบิลใส่แว่นพอใส่แว่นปุ๊บถ่ายรูปออกมาชัดเลยหลังจากนั้นฮับเบิลก็เริ่มทำงานได้ครับในปี 1993 ถ่ายภาพอวกาศออกมาโอ้โหภาพอวกาศที่ได้จากฮับเบิลนี่นะฮะมันสวยกว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศที่ถ่ายจากโลกอีก
สวยแบบสวยชัด
เพราะว่ารายละเอียดมันดีมากปี 1995 มนุษย์โลกเนี่ยเราได้ถ่ายภาพแรกที่ชื่อว่า Deep Field
Deep Field
ทีฟิล
แปลเป็นภาษาไทยว่าภาพอวกาศห้วงลึกเป็นภาพอวกาศสีดำๆแล้วมีจุดเล็กๆเป็นหมื่นๆแสนๆจุดอยู่ในนั้นพอถ่ายภาพนี้ออกมาได้เนี่ยทำให้เราเข้าใจได้ว่าไอ้ที่เราเห็นเป็นจุดอ่ะไม่ใช่ดาวนะคือมันจะมีจุดเล็กๆที่เป็นจุดเดียวๆแล้วเป็นแสงมีประกายสะท้อน6แฉกอันนั้นน่ะคือดาวที่อยู่ดาวฤกษ์ที่อยู่ในรัศมีของทางช้างเผือกเรา
โอ้
คืออยู่ในกาแล็กซี่เดียวกันกับเรา
อ๋อแล้วก็มีดาวฤกษ์ที่เพียบ
แต่จุดสว่างอันอื่นที่เป็นรูปวงกลมเหมือนก้นหอยอ่ะ อันนั้นน่ะคือกาแล็กซี่เลย
โอ้โห มันใหญ่
คือหนึ่งกาแล็กซี่เลยอ่ะคือเหมือนทางช้างเผือกเราอีกอันนึงแต่อันเท่านี้
ถ่ายได้ยังไง
แล้วอยู่ไกลออกไปโน่นนะฮับเบิลนอกจากถ่ายภาพ Deep Field ได้แล้วฮับเบิลก็สามารถถ่ายสิ่งที่เป็นจุดกำเนิดของดวงดาว เป็นภาพเนบูลาซึ่งโอ้โหสมัยก่อนไม่เคยมีใครเห็นภาพนี้มาก่อนมันเป็นภาพหมอกควันที่พอเรา generate สีออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีส้มๆแดงๆเหลืองๆแล้วก่อตัวเป็นรูปร่างอยู่บนอวกาศสิ่งนั้นเราเรียกว่าอะไรครับเนบิวลา
เนบูลา
เนบิวลาคืออะไร
เนบิวลา
เนบิวลาคือ
กลุ่มแร่ธาตุ
กลุ่มแก๊สที่จะมารวมตัวกันและกลายเป็นดาวเคราะห์
นี่กลุ่มแก๊สที่จะรวมตัวกันและเป็นดาวเคราะห์นะครับแล้วนอกจากนี้แสงที่ส่งมาเนี่ยนะฮะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์เรดชิฟต์ ปรากฏการณ์เรดชิฟต์คืออะไรครับ
คือแสงระหว่างเดินทางความถี่มัน
แสงที่เดินทางมายาวนานความถี่ของตัวมันเองมันจะยืดตัวออกพอยืดตัวออกเนี่ยมันก็จะยืดจนกระทั่งพ้นเขตของความเป็นสีแดงแล้วเข้าสู่ความเป็นอินฟราเรดเราสามารถหาสูตรคำนวณของการยืดตัวของคลื่นนี้คำนวณออกมาได้ว่าแสงนั้นน่ะเดินทางมานานแค่ไหน
ความถี่ของมันอะ ออกเรื่อยๆ โห งั้นถ้าเกิดเราแบบ คำนวณดีๆเราก็จะได้คำตอบ
ถ้าคำนวณดีๆเราจะได้รู้ว่า ดาวดวงที่เราเห็นแสงมันส่องสว่างมาหาเราเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหน เพราะเราได้เวลาแล้วเราสามารถคำนวณเป็นระยะทางได้ ใช่ไหมฮะเวลากับระยะทางบนอวกาศเหมือนกัน
เป็นปีแสงใช่ไหม
เป็นปีแสง
โอ้โห
ใช่
เป็นปีแสงอย่างนี้ก็
ใช่
ไกลแบบ
หรือถ้านับเป็นเวลาบนโลกก็นับเป็นปีถูกไหมฮะแล้วกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลยังพิสูจน์อีกเรื่องหนึ่งครับว่า
มากๆเลย
ครับ
ทุกๆกาแล็กซี่ มีหลุมดำอยู่ตรงใจกลางกลางทางช้างเผือกก็มีหลุมดำขนาดใหญ่ กลางอันโดเมดาก็มีหลุมดำขนาดใหญ่แล้วหลุมดำสองอันเนี้ยกำลังดูดเข้าหากัน
อ๋อแล้วในอนาคตมันก็จะชนกัน
อันโดเมดากับมิลกี้เวย์จะชนกันไม่เคยอีก
พี่เคยได้ยิน
เราจะรวมกัน
4,000 ล้านปี
มันจะไม่ชนกันนะบางคนคิดว่าชนกันคือแบบดาวกับดาวมาวิ่งมาชนกันไม่ฮะ มันอยู่ห่างกันมากเราจะรวมกันเราจะมาอยู่ด้วยกัน ทุกวันนี้นะครับกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลเนี่ยนะมาจนถึงปี 2024 เนี่ย
ครับ
ใกล้จะหมดอายุแล้วนะ
อ้าว
ซ่อมครั้งสุดท้ายคือปี 2009
อืม
แต่2020ก็คือหมดแล้ว
แล้วเขาตั้งใจว่าหมดอายุปี 2030
อ๋อ
แต่ถ้ามันยังใช้ได้ต่อมันก็ยังคงปฏิบัติงานต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดอายุจนกว่ามันจะใช้งานไม่ได้
ก็อีกนาน อีก 6 ปี
อ๋อ
นะฮะ
ปัจจุบันนี้เป็นอะไรเจมส์เว็บ
ใช่เราก็เลยต้องเตรียมการที่จะ สร้างกล้องโทรทัศน์ตัวใหม่ซึ่งจะเล่าในสัปดาห์ถัดไป
สร้าง
นะครับจบช่วงแรกแล้วนะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวไป ต่อช่วง2กันเลยของน้องพีทเขา
ครับ
ทันโลกทันเทคครับ
ไปเลย
ทันโลกทันเทค
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง AI ยุคใหม่ครับ
ครับผมถือเป็นตอนที่ 7 แล้วนะ
ครับ
เราขยายเรื่องของ AI ไปอีก 2-3 ตอนเพราะว่าเรายังนำเสนอได้ไม่ครบนะครับ
ครับ
AI ยุคใหม่ของน้องพีทอันนี้ต้องเท้าความจากตอนที่แล้วนิดหนึ่ง
ครับ
หลังจากเราเริ่มที่ทำ Machine Learning กับ Deep Learning ให้ AI เนี่ยมันสามารถเก็บข้อมูลแล้วเอาไปศึกษาได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ก็เกิดเป็น AI รุ่นใหม่ๆขึ้นมาอย่าง ChatGPT ใช่ไหมครับ
โอ้ครับ
ChatGPT เนี่ยโดดเด่นมากจนกระทั่งทำให้ วงการเทคโนโลยีทั้งโลกเนี่ย
ครับ
หันมาจับตามองเลยว่าเฮ้ยแสดงว่าเราเข้าสู่ยุคของ AI แล้วพอ ChatGPT โด่งดังปุ๊บบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft เนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
โอ้ Google ไหม
ใช่
Google ด้วย
สมัยก่อนตอน Google ดัง Microsoft ก็อยากจะเอาชนะ Google
อือฮึ
โดยการที่จะพยายามสร้าง แชทหรือว่า Search Engine นะสร้างตัวค้นหาเนี่ยที่เรียกว่า Search Engine
คล้ายๆ Google
ให้คล้าย Google แต่สู้ไม่ได้พอมาถึงยุค AI Microsoft เลยบอกว่างั้นเราต้องนำหน้า Google
อืม
วิธีการที่เราจะนำหน้า Google ได้คือ
ChatGPT
ซื้อ ChatGPT เลย Microsoft ก็เข้าไปสนับสนุนบริษัท OpenAI ChatGPT สนับสนุนด้วยเงินประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์
โหอืม
ChatGPT ก็กลายเป็นของ Microsoft แล้ว Microsoft ก็เอา ChatGPT มาใส่ในเบราว์เซอร์อย่าง Bing เครื่องมือค้นหา Bing
อืม
ใส่เข้าไปปุ๊บ Bing ฉลาดขึ้นมาทันทีเลย เก่งกว่า Google ขึ้นมาทันที โอ้โห นี่คือใช้เงินหมื่นล้านชนะ Google ได้ภายในชั่วข้ามคืน Google บอกเราก็มี AI เหมือนกัน AI ของเราชื่อ Bard Bard ก็ออกมาเลยนะ ถามได้ตอบได้เหมือนกัน แต่ถาม Bard 5 คำถาม Bard จะตอบได้ประมาณ 3 คำถาม ในขณะที่ ChatGPT ตอบได้ประมาณ 4 คำถาม แสดงว่า Bard ยังไม่เก่งเท่า ChatGPT ถูกไหม Google เนี่ยบอกว่า Bard เนี่ยเป็นตัวเล็กสุดที่เรามี
ฮะ
จริงๆ เรามีตัวใหญ่กว่านั้นอีกแต่เรายังทำไม่เสร็จ Bard แพ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอสักครู่ ChatGPT ก็เอาใหญ่เลยชนะปุ๊บเอ้ยเรามีเวอร์ชัน1 2 3 มีเวอร์ชัน4 ChatGPT 4.0 แล้วมีเทอร์โบด้วย
โอ้โห
ใส่เทอร์โบเข้าไปอีก
เอาให้มันตอบเร็วขึ้น
โห
ใช่
ChatGPT
Microsoft ก็ดีใจเลยเอา
7
ChatGPT มาใส่ใน Bing ยังไม่พอเอาไปใส่ใน Windows ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ใครที่อัปเดต Microsoft Windows ระบบปฏิบัติการของตัวเอง
อืม
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2023 ที่ผ่านมา
ครับ
นะที่เรียกว่า 23H2 ใครที่อัปเดตเนี่ย คุณก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า ChatGPT แปลงร่าง เพราะว่าจะได้ Windows ตัวที่เป็น Copilot
มี AI ด้วย
Copilot ชื่อใหม่ ชื่อบ้านเดิมอยู่ชื่อ ChatGPT
อือฮึ
พอมาอยู่ใน Microsoft Windows เปลี่ยนชื่อเป็น Copilot
Copilot
Copilot แปลว่าอะไรครับ
นักบินผู้ช่วย
นักบินผู้ช่วยใช่ไหมฮะ
ผู้ช่วยนักบิน
จะเหมือนแบบคนคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
Copilot ก็จะทำหน้าที่ต่างๆใน Windows ให้มันเก่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ยังไม่พอเอาไปใส่ในชุด Office อีก
โอ้โห
ชุด Office มีอะไรบ้างครับ Microsoft Word
ครับ
Microsoft Excel
ครับ
Microsoft PowerPoint
ครับ
ใส่ใน Word เข้าไปพอ Word มี AI เมื่อก่อน Word เป็นโปรแกรมเอกสารใช่ไหมเราต้องพิมพ์เอง
ครับ
พอ Word มี AI เข้าไปมันทำอะไรได้ครับ
โอ้โหพิมพ์เองได้
มันพิมพ์เองได้ มันสามารถแต่งหนังสือหรือแต่งจดหมาย แต่งเอกสารขึ้นมาเองได้ เราบอกมาเลยว่าช่วยพิมพ์จดหมายลาป่วย
คุณครู
คุณครูให้หน่อย วันนี้ไม่สบาย มันร่างออกมาให้เสร็จสรรพเลย Google เริ่มยอมไม่ได้ เฮ้ย
โอ้โห
ChatGPT นำไปหลายขุมแล้ว ใช่ไหม
อือฮึ
Google ส่งมาเลย ตัวจริง Gemini
อืม
Gemini
Gemini โอ้ Gemini นี่เก่งกว่า
สะกดยังไง
ChatGPT ประมาณ 2 เท่า
โอ้โห
อืม
แรงเลยมาแรงแซงเลยปื๊ดปื๊ดเข้าไปเลย
สองเท่า
หลังจากนั้นหลาย ๆ บริษัทก็เริ่มทำ AI ออกมาอย่าง Adobe อ่ะที่เขาทำ Photoshop อ่ะเขาก็เริ่มทำ
ครับ
AI ประเภท Generative Generative คือ AI ที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้
อ๋อ
สมมติถ่ายรูปแพทพีทมา 1 รูป ใช่ไหมฮะ ฉากหลังมันสุดแค่ด้านโน้นใช่ไหม แล้วเราอยากจะขยายฉากหลังออกไปอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเราทำไม่ได้
ใช่
แต่พอเรามี AI generative เราสามารถสร้างฉากหลังต่อไปได้
แบบจริงๆแบบเหมือนจริงเดะเลย
ใช่สมมติข้างหลังแพทพีเป็นภูเขา มันก็วาดภูเขาต่อออกไปได้ ยืดออกไปได้ จนถึงทุกวันนี้เนี่ย AI เนี่ยเก่งขนาดไหนรู้ไหม ภาพนิ่งเนี่ยสร้างได้หมดแล้ว
ขนาด
DALL-E ก็สร้างได้ Midjourney ก็สร้างได้ใช่ไหม
อือฮึ
ล่าสุด Sora ครับของ OpenAI เจ้าของเดียวกันกับ ChatGPT
อืม
สร้างวิดีโอได้แล้ว
โซละ ฮะ
พิมพ์เลย
อ๋อ
อยากได้หน้าผาริมทะเล มันวาดหน้าผาขึ้นมาเลยเป็นหน้าผาจริง
พี่
ๆ เลย แล้วมีคลื่นทะเลซัด มีนกบินผ่าน4ตัว มันก็บินผ่านให้เลย4ตัว
ก็คือ auto animation
พีท พี่เคยเห็น
ไม่ใช่แอนิเมชันด้วยสร้างภาพจริง ๆ ขึ้นมาเลย
โห
ถ้าเราถ่ายรูปิพีทหนึ่งรูปนะ
หนึ่งส บนาที
แล้วให้มันสร้างวิดีโอเป็นพีทเคลื่อนไหวเลยอะยังได้เลย
ฮะ พีทเนี่ยนะ
มันโคลนพีทออกมาเลยเป็นอีกอันหนึ่งเลย
เฮ้ย
แล้วเหมือนบริษัทหลายบริษัทรอ OpenAI โชว์ตัว Sora ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
พอ Sora ออกมาปุ๊บนะเขาเอาภาพ Sora สร้างได้แต่ภาพ ก็เอาภาพจาก Sora บริษัท Eleven Lab นะเว็บไซต์ Eleven Lab เอาภาพจาก Sora มาใส่เสียงให้
อ๋อ อุ้ยเจ๋ง
เป็นภาพหน้าผามีทะเลซัดใช่ไหมมีทะเลซัดคลื่นซัดสาดเข้ามา
อือฮึ
ใส่
ครับ
sound เข้าไป นักบินอวกาศเดินมาใส่เสียงพูดเข้าไป ด้วยความเป็นพิชิตด้วยความที่เราต้องการจะพิชิตจุดหมายในอวกาศใส่คำพูดเข้าไปเลย
อือหือ
สร้าง sound ได้ด้วย เท่ากับว่าจากนี้ไปเราจะสร้างอะไรก็ตามนะครับ
เจ๋ง
เราสามารถสร้างได้ด้วย AI ทั้งภาพและเสียง
เจ๋ง
รวมไปถึงกราฟิก รวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อือฮึ
นะแต่ทั้งหมดนี้ สร้างได้ทีละ1นาที
อ้าว
ยาวกว่านั้นไม่ได้ทำยาก ภาพเกิน1นาทีเนี่ยมันสร้างยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นสร้างสั้นๆก่อน1นาทีในยุคแรกๆนะครับ ออกมาเป็น AI ยุคใหม่นะครับ แล้ว AI ไม่ได้มีแค่จำนวนที่บอกมา ถ้าทุกคนรู้นะครับ หรือว่าติดตามในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวช่วงทันโลกทันเทคของน้องพีชจะมาเล่าให้ฟังว่า บนโลกเราตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้เรามี AI ที่ทำงานอยู่กับเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มีเยอะเลย
แต่เป็นตอนถัดไปนะตอนก่อนที่จะถึงสัปดาห์หน้านี้ต้องเป็นเรื่องของ AI บนสมาร์ทโฟนก่อน
อืมเพื่อนรู้จักเพื่อน
อืม
นะฮะอ่ะจบช่วงที่2ครับทันโลกทันเทคไปต่อช่วงที่3กันเลยระวังภัยไซเบอร์
รู้จัก ไซเบอร์
ระวังภัยไซเบอร์ เข้าสู่ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาทำบทวิเคราะห์กัน ว่า เวลาเจ้าพวกภัยหลอกลวงหรือกลุ่มมิจฉาชีพที่จะหลอกลวงเราเนี่ย
ครับ
เขาจะปฏิบัติการช่วงไหนบ้าง
อืม
ถ้าเป็น call center call center นี่จะปฏิบัติการทุกวัน ไม่มีวันหยุดแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นๆนะมิจฉาชีพเขาจะเริ่มปฏิบัติการตอนไหน
9 โมงเช้า
ไม่ใช่เวลาไม่ใช่หมายถึงเวลาหมายถึงช่วงวันเวลาแบบไหน
วันหยุด
อ๋อ
วันหยุด
วันหยุด
วันหยุดน่าสนใจ
Holiday
วันหยุด เทศกาล
เทศกาลที่แบบ
วันสำคัญ
วันเกิดเราอะไรอย่างนี้
ปีใหม่
ปีใหม
ตรุษจีน
่ ตรุษจีนคริสต์มาส
วันวาเลนไทน์คริสต์มาสวันแบบวันอะไรที่เป็นระดับโลกอ่ะ
วันปีใหม่
แบบทุกคนรู้จัก
ใช่ วันขอบคุณพระเจ้าอะไรก็ว่ากันไป
อืม
นี่แหละคือวันสำคัญ ที่พวกมิจฉาชีพจะมาแบบนี้
จะ
ใช่ไหมเทศกาลเนี่ย คนส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาวะของความรื่นเริง
ก็คือดีใจ
วันปีใหม่ วันฮาโลวีนก็สนุกสนานกันวันวาเลนไทน์คนโสดนี่โอ้โหเหงาใจสุดๆเขาจะมาเลยนะ อยากมีคู่คลิกลิงก์มันมาตรงช่วงจังหวะและเวลาพอดีวันปีใหม่ก็ทุกคนอยากจะมีของขวัญอยากจะมีชีวิตใหม่วันตรุษจีนอยากจะได้อั่งเปา
เพื่อนดีกว่า
แย่
วันสงกรานต์อยากจะสาดน้ำแล้วมันจะมาบนความต้องการของคนแล้วทำให้คนรู้สึกว่าโอ้
นี่
นี่แหละเรากำลังขาดสิ่งนี้อยู่ ถ้ามันมาได้ก็ดีเติมเต็มชีวิตเราเราก็คลิกเข้าไปเลยคนเราจะโดนหลอกก็ตอนโดนหลอกในช่วงเวลาที่เราสบายใจที่สุดนี่แหละ หรือแม้กระทั่งมีเหตุการณ์สำคัญมีข่าวสำคัญเกิดขึ้น
ครับ
ในโลกเรา สมมติล่าสุด ทีมลิเวอร์พูล
อือหือ
เจอเก้นคล็อปนี่ประกาศลาจากการเป็นผู้จัดการทีม
ลิเวอร์พูล อ้าว
อ้าว
ใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่
บอกไม่ไหวแล้วทำงานเหนื่อยแล้ว
เรื่องจริง เรื่องจริง
นะสิ้นฤดูกาลไปแล้วเนี่ยนะตอนนี้ที่เราถ่ายรายการเราออกอากาศอยู่เนี่ยสิ้นฤดูกาลไปแล้ว
ครับ ครับ
เจอเก้นคล็อปไม่อยู่แล้วผู้จัดการคนใหม่ก็ต้องมา
ใช่ ใช่
ตอนที่ผู้จัดการคนใหม่ยังไม่มาเนี่ยมันมีข่าวหลายคนมาก
โอ้โห
ใช่ไหมมันมีข่าวหลายคนมาก
ว่าเขาจะมาแทน
คนหนึ่งที่ตกเป็นเป้าก็คือชาบี้อลอนโซเขาก็เป็นข่าวว่าเขาน่าจะมาแทนเจอร์เก้นคล็อปนะสิ่งที่พวกมิจฉาชีพมันทำยังไงมาเลยครับส่ง SMS เข้ามาเลย สวัสดีครับผมชาบี้อลองโซ
โอ้โห เขาจะโทรมาหาเราทำไม
ผ มได้ตอบตกลงที่จะไปร่วมงานกับลิเวอร์พูลเรียบร้อย เพียงแต่ตอนนี้ผมขาดค่าตั๋วเครื่องบิน
ฮะ
ช่วยกรุณาส่ง True Money มาให้ผมสัก300 บาทได้ไหม
ทูมันนี่
เขาไม่
<laughs> รู้สึกยังไงครับ
คนอังกฤษใช้ทูมันนี่เหรอครับ
<laughs>
ทำไมเขาไม่มีตังค์ขึ้นเครื่องบิน
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยว300 บาทขึ้นเครื่องบินได้เหรอ
เชื่อไหมมีคนโดนหลอก
ฮะ
อ๋อ
ขนาดแพทพีทเนี่ยอายุ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบเนี่ยนะฮะ ยังรู้เลยว่าทำไมชาบี้อลองโซไม่มีตังค่าเครื่องบิน แล้วคนอังกฤษทำไมใช้ True Money
เขาขาดอีก300 บาทเองอะ
ขาดอีก 300
เขาขาด 300ทำไมเขาไม่ไปยืมแบบ
10 ดอลลาร์
10 ดอลลาร์เอง
เพื่อน
ก็เขาเป็นโจรไง
เขา
เขาเป็นมิจฉาชีพไงมนุษย์บนโลกเราเนี่ยมันก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่เท่ากันบางคนก็โดนหลอกบางคนก็ไม่โดนหลอกใช่ไหม
อือฮึ
ก็บางคนก็เคลิ้มช่วยเขาหน่อยสัก300เขา <laughs> จะได้ไปคุมทีมเรา
ทำบุญทำบุญ
ก็คนดีคนดี
เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีก็ช่วยไปก็โดนหลอกไป นะ โจรบางทีก็ไม่ได้หวังอะไรมากต้องการแค่300นี่แหละ
แต่ถ้าเขาขอ1,000นี่ไม่ใช่นะ
แต่ถ้าพีทจ่ายให้เขาใส่300เขาจะรู้แล้วว่าพีทเป็นคนหลอกได้
เขาจะมาหลอกอีก
หลอกง่ายเขาจะมาหลอกซ้ำอีก นี่คืออันตรายของสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงที่เราควรจะต้องระมัดระวังมากที่สุดสำหรับ พิษภัยที่จะเกิดขึ้นในโลกไซเบอร์
ครับ
สิ่งต่างๆมิจฉาชีพต่างๆที่จะมาหลอกลวงเรานะครับ เราต้อง ระวังในช่วงที่เป็นวันเทศกาลวันแห่งความสุขวันแห่งความสุขสนานรื่นเริงวันแห่งเหตุการณ์ดีๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
ต้องมีสติและระวังภัยในตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับทุกวันนี้แนะนำเลยอะไรก็ช่างเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ช่างขอให้สังหรณ์ใจหรือว่า สงสัยเอาไว้ก่อน ตรวจสอบเพิ่มเติมตรวจสอบให้แน่ใจแล้วค่อยเชื่อเรื่องนั้น
ครับ ครับ
จะเป็นความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับตัวมากที่สุดครับ
ครับ
นะฮะอ่ะช่วงนี้เราไปช่วงที่4ของรายการกันเลย
ครับ
นะครับช่วงคิด
ทำไอที
ทัน IT
ชุดว่ายน้ำนอกจากจะใส่เพื่อความคล่องตัว สะดวกสบาย เหมาะสมกับกิจกรรมทางน้ำแล้ว ยังเป็นแฟชั่นที่มีสีสันให้แก่ชายหาดสระว่ายน้ำและสถานที่นั้นๆได้ไม่น้อยเลย แต่รู้หรือไม่ว่า สีของชุดว่ายน้ำนอกจากจะเพื่อความสวยงามดึงดูดแล้ว ยังมีส่วนช่วยให้ผู้ใส่รอดจากอุบัติเหตุการจมน้ำเสียชีวิตได้ ชุดว่ายน้ำระบายสีสดใส ชุดว่ายน้ำสีลายเจ้าหญิง หรือลายตัวการ์ตูนต่างๆที่เด็กชื่นชอบ หรือหากชอบสีเรียบๆ เช่นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ ก็มีให้เห็นหลากหลาย แต่ชุดไหนที่เหมาะแก่การว่ายน้ำในสระน้ำ ชุดไหนที่เหมาะกับการว่ายน้ำในแหล่งธรรมชาติ วันนี้ทีมงานคิดทันไอทีมีคำแนะนำในเรื่องสีของชุดว่ายน้ำที่ช่วยให้เด็กรอดจากการจมน้ำมาฝากกัน สีของชุดว่ายน้ำนั้นมีผลต่อการมองเห็นจากผิวน้ำ เมื่อมีเด็กจมน้ำ ผู้คนรอบตัวจะสามารถสังเกตเห็นได้ถึงตำแหน่งนั้น โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็ก การพาลูกไปว่ายน้ำ สิ่งที่สำคัญที่พ่อแม่ควรคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือความปลอดภัย ดังนั้นก่อนซื้อชุดว่ายน้ำให้ลูก ลองใช้คำแนะนำเหล่านี้เป็นตัวช่วยในการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำให้ลูกกันดีกว่า สระน้ำสีเข้ม ชุดว่ายน้ำที่แนะนำเมื่อมองจากผิวน้ำในสระน้ำสีเข้มและสามารถอ้างอิงได้ถึงทะเลสาบสีน้ำเงินหรือทะเลแม่น้ำบ่อน้ำที่สีของแหล่งน้ำโดยรวมมีความเข้มและค่อนไปทางสีเทามากกว่าน้ำในสระ สีที่มองจากผิวน้ำได้อย่างชัดเจนที่สุดเมื่ออยู่ใต้น้ำคือสีเหลืองนีออนเรืองแสงสีเขียวนีออนเรืองแสงและสีส้มเป็นสีที่สว่างและตัดกับสีสระน้ำได้โดยที่เราไม่มองเห็นเป็นขยะหรือเศษใบไม้ สระสีขาวสีอ่อนตัวเลือกอันดับต้นๆของสีชุดว่ายน้ำที่จะแนะนำคือสีชมพูนีออนและสีส้มนีออนแม้ว่าสีที่เข้มกว่าจะปรากฏที่พื้นสระสีอ่อนแต่มักถูกมองข้ามเพราะเป็นเหมือนกองใบไม้ดินหรือเงา ดังนั้นคนมักจะอยู่ห่างจากสีเหล่านั้นเมื่อคิดเช่นนั้นโดยอาจเพิ่มการมองเห็นนั้นมากยิ่งขึ้นโดยการใส่สีสดใสให้ตัดกันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แหล่งน้ำธรรมชาติในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างทะเล ทะเลสาบ แม่น้ำ บ่อน้ำ ที่สีของแหล่งน้ำโดยรวมมีความเข้มและเจือไปทางเทามากกว่าน้ำในสระ เหตุที่จำเป็นต้องแยกออกจากสีของสระสีอ่อน เพราะว่าแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นจะมีความขุ่นและมีแสงเงาสะท้อนของท้องฟ้าทำให้ความสามารถในการมองเห็นใต้ผิวน้ำแตกต่างไปจากในสระน้ำที่มีสีชัดเจนที่สุดเมื่ออยู่ใต้น้ำจะเป็นสีเหลืองเรืองแสง เขียวเรืองแสง และส้มเรืองแสง สรุปได้ว่าการเลือกสีชุดว่ายน้ำนั้นมีความสำคัญอย่างมากต่อความปลอดภัยของผู้สวมใส่ สีที่แนะนำโดยหลักแล้ว แนะนำให้เลือกสีชุดสีสดๆเข้าไว้ เพราะจะเป็นจุดช่างสังเกตและง่ายต่อการมองเห็นหากเกิดเหตุสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมากเสียยิ่งกว่าสีของชุดว่ายน้ำคือการดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดเมื่อพาลูกไปเล่นน้ำนั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids
Smart Kids เด็กไฮเทค
เด็กไฮเทค มาไฮเทคกับเราแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ รายการนี้ผลิตโดย
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
อยู่ที่
ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีครับ กรุงเทพมหานคร 10400
และเราก็มีเว็บไซต์ของรายการเราด้วยนะครับ
www.etvthai.tv ครับ
ครับผมและ Facebook Page
ETV Channel ครับ
นะครับวันนี้เด็กๆ2คนและพี่หลามขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่ากล้องฮับเบิลเยอะมาก
มันเลยต้องพับ
เพราะเรารู้แล้วว่าเราต้องการกล้องที่มีขนาดใหญ่กว่านี้มีกระจกสะท้อนแสงที่ใหญ่กว่านี้
จะได้ถ่ายภาพได้กว้างขึ้น
มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านี้เพื่อที่จะถ่ายภาพได้ละเอียดยิ่งขึ้นพอเราออกแบบใหญ่มากมันใส่จรวดไม่ได้อะ
มันก็เลยต้อง
ทำยังไงครับ
พับ
ต้องพับ เพราะอยู่บนอวกาศไม่มีมนุษย์อวกาศออกมาประกอบให้นะ
ไม่มีคนมา
มันต้องพับแล้วกางออกเองได้
พับให้ ก็คือต้องใช้ปุ่ม
นั่นคือความยากของกล้องเจมส์เว็บ เราไปดูไอ้พวกแบบเว็บไซต์อ่ะที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ พีทแพทอาจจะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษยังอ่านไม่ออกทุกคำใช่ไหม
อ่า ก็แปลภาษาได้
ก็สามารถแปลหน้าเว็บเนี่ยเป็นภาษาไทยเอาภาษาไทยแทนที่ลงไปเลย
อืม
ใช่ไหมฮะแปลภาษาได้อย่างเดียวไม่พอ AI มันฉลาดกว่านั้นอีกมันอ่านแล้วมันสรุปใจความให้เราได้ด้วย สมมุติเว็บไซต์ยาวขนาดนี้ 3 A4 ใช้เวลาอ่านประมาณ5นาทีเรากดให้ AI แปล สรุปใจความให้เลย
ใช้เวลาอ่าน
อ่านได้ภายในครึ่งนาที
ใช้เวลาให้ประมาณ10วิเหลือ3บรรทัด
แล้วก็เรียนแบบหน้า
ถ้าในวิดีโอ ของคุณมีคุณพูดอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหม เขาเอาไปให้ AI พูด แล้ววันหนึ่งอ่ะมีเสียงคุณอ่ะโทรมาจาก call center ไปหาญาติคุณแล้วไปขอยืมเงิน เป็นเสียงคุณเลยอ่ะ อันตรายไหม
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นอกจากรูปและวิดีโอในโทรศัพท์มือถือมีอะไรอีกครับ
เออ
มีเอกสาร
เออใช่
มี user มีอีเมล
แล้วก็ password
มี password
อีเมล
แล้วก็มี
แล้วก็
cloud ที่เราใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Google Drive หรือว่า Apple มีหมด